สวัสดีจ้ามาพ้อกันคือเก่ากับช่องน้องนวลมาจ้าพี่น้องมื้อนี้ก้อยหอยเชอรี่จ้าพี่น้องเมนูอีสานบ้านเฮา มาจ้าพี่น้องเมนูแซ่บๆหอยเชอรี่หัวโตๆ ผู้เฒ่าหามาคือเก่า ได้มาแตะเปล่าพี่น้อง กรุบกรอบ ครับ หัวใหญ่ๆ ผักหลาย ยอดบักกอก เข้ากัน ผักกาดขาว ลูกชายไปไสบ่ บ่มากวนแม่ มาละคือเก่า มาแล้วพี่น้อง ว่าไงครับ ตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง ยอด กันเนี่ย ก้อยหอย แบบบ่ปาดเลย ก้อยหัวเลย ลูกชายไปไสหรอ งานนี้ส้มดีพี่น้อง งานบักกอก มัก ส้ม ใบแก่หังส้ม ส้ม จักคำพี่น้อง ลูกชายไปไสวะ คือบ่มากวน โอ้ย มีแต่หัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย แข้วดีๆ ยำ ไปหาเล่นไสเนาะเนี่ย อ๋อ พี่น้อง ครับ ก้อยหอย กินหอยแรงดี แล้ว สำหรับวันนี้ก็แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ก้อยหอยเชอรี่ มีแต่หัวใหญ่ๆ ผู้เฒ่าได้มาแต่เป่า ไปยกสะดุ้ง พี่น้อง เบิ่งแหน่ ปลากะถืกคักคักเดี๋ยวนี้ ปลาถืกคักคือหยัง ฝนตกปลาถืก สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้า กินมูมมามบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์คือเก่าจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้องนวลนำแน่เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า คลิปนี้ไปได้